สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาไปตามเลขของแอดบิวพารวยค่ะ สำหรับงวดที่แล้วเลขเด่นที่เพิ่นให้มาเนาะ เข้าค่ะ เข้าสถิติของเพิ่นเข้าดีค่ะ เพียงแต่ว่าจับคู่เท่านั้นนะคะ วันนี้พาไปตามต่อค่ะ ว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดสิให้ค่ะ
ฮัลโหล
แอดบิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ แอดบิว
ครับผม ครับผม
โทรมาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี อะค่ะ
ได้ได้ครับ
เอฟ ซี ขอมาบอกว่าตามแอดบิวให้หน่อย
พร้อมยังครับพี่
พร้อมค่ะ แอดบิวโทรมารบกวนหรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้พี่คิมไม่รับรับบอกแล้วยังไม่รับผมขับรถอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ รบ
เดี๋ยวพอดีผมถึงบ้านแล้วพี่
ค่ะค่ะ รบกวนด้วยนะคะแอดบิว
ได้ได้ครับ
ค่ะ สบายดีไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs>
งั้น เอาชุดสามหัวก่อนแล้วพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ จัดมาเลยค่ะแอดบิว
ห้า
ค่ะ
ห้าสองแปด
ห้าสองแปดค่ะ
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสองค่ะ
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดค่ะแอดบิว
ตัวรอง
ค่ะ
ครับศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดค่ะ
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสามค่ะ
ครับผมเน้นสองห้าสองแปดห้าแปดสอง
ห้าสองแปด ห้าแปดสองนะคะแอดบิว
ครับ
โอ้สถิติของแอดบิวนี่เข้ามาตลอดเลยนะคะเนี่ย อยากให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะ เอฟ ซี ได้มั่นใจ แอดบิวมีล่างให้ด้วยไหมคะ
ครับผม มีครับ
ค่ะ
ล่างก็มีโอ้โหครับล่างก็จะมี
ได้ค่ะ ค่ะ
มีสี่สอง
สี่สองค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เม็ดเดียวเก้าเจ็ด
เม็ดเดียวเก้าเจ็ด เด่น เด่นตัวไหนคะแอดบิว
เก้าครับ
เด่นที่เก้านะคะ
ครับ
แล้วบนล่ะคะบน
บนห้าครับผม
แอดบิวให้เด่นบนที่ห้านะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้มั่นใจ
ครับผมห้าเม็ดเดียวห้าเน้นเม็ดเดียวห้า
ค่ะ ค่ะ
ห้าว่ะถ้าจะให้ส่วนตัวผมชอบส่วนตัวห้าผมชอบส่วนตัวก็จะเป็นห้าแปดสองนะส่วนตัวผมชอบส่วนตัวนะ
ค่ะ ค่ะ แอดบิวจะ
แต่ว่าที่เขามันเป็นชุดโต๊ะเลยแล้วมันเข้าโต๊ะแต่ผมก็รู้ไม่รู้ว่าวันนี้เข้าโต๊ะจริงเปล่าไม่รู้นะผมก็เลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้
ซื้อติดไว้นะคะแอดบิวเนาะ
ครับผม
แอดบิวจะมีโค้งสุดท้ายให้ด้วยไหมคะงวดนี้
อ่าไม่มีครับพี่คืออันนี้โค้งสุดท้ายเลย
เอาเน้นๆตัวนี้เลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ เอฟ ซี ได้มั่นใจค่ะ ขอบคุณแอดบิวด้วยนะคะ โทรมารบกวนค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแอดบิวพารวยค่ะ เพิ่นให้มาและเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สถิติของเพิ่นเข้าดีค่ะ เข้าดีมาตลอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้เล่นอยังมีสติเด้อพี่น้องเด้อ เห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ ถ้าพ่อใหญ่แม่ทั้งบ้านมีตัวเด็ดตัวดีก็ไลน์มาบอกลูกหลานสี่สองแปดเก้าได้ค่ะ ลูกหลานสี่สองแปดเก้ายินดีเป็นสะพานบุญ ยินดีเป็นสื่อกลางให้ค่ะ ขอให้เล่นอยังมีสติค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับลูกหลานสี่สองแปดเก้า Channel เด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ